หนูได้หนึ่งขวบ พ่อไปบวชเพราะว่าหนูอะไปช่วยเขาเข็นรถรถกระบะสมัยก่อนอะเวลาแบตหมดเขาต้องพยุงยูใช่ไหมคะพอรถติดอะคนอื่นเขาวิ่งหนีหมดแล้วหนูอะวิ่งไม่ทัน มันก็เลยไถแบบถอยออกมาแล้วเหยียบ เหยียบทั้งตัวเลยค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าหนูไม่รอด เขาก็เลยให้หลวงพ่อหนูเอาไปบวชแก้บน ไปบวชเจ็ดวันอย่างเงี้ยบวชไปบวชมาเขาบอกว่าบวชไม่สึก อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บวชมาตลอดแล้วหนูก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย พ่อเลี้ยงแต่เขาเอาเงินเลี้ยงอยู่กับใครพ่อเขาให้เงินคนนั้น อยู่อยู่กับคนนู้นก็ให้เงินคนเนี้ย ค่ะแล้วก็หนูก็โดนกดดันอีกทีหนึ่งซึ่งพ่อไม่รู้อย่างเงี้ยแต่หนูก็เหมือนไม่มีครอบครัวเพราะว่าไม่มีใครรักนอกจากเงิน เท่านั้นเงินถึงจะอยู่กับเขาได้ หนูก็เลย พออยู่คนเดียวดีกว่า
ความกดดันที่ต้องเก็บไว้คนเดียว ทำให้น้ำรู้สึกน้อยใจต่อโชคชะตา และโหยหาความอบอุ่นที่ขาดหาย